โรงเรียนสายธารวิทยา ขอสรุปผลการดำเนินการตามแผนยุทธศาสตร์ องค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ ปีการศึกษา 2557 ปีงบประมาณ 2558 ด้านการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนสายธารวิทยาดังนี้ 1. ด้านคุณภาพผู้เรียน ผลการดำเนินการในด้านพัฒนาคุณภาพผู้เรียน จากโครงการติวโอเน็ตและมีผลทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ พบว่าสรุปผลต่ำกว่าเป้าหมาย คิดเป็นร้อยละ 36.97 ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ค่าเฉลี่ยทุกระดับต่ำกว่าเป้าหมาย คิดเป็นร้อยละ 3.04 จากการประเมินวัดผล และสรุปผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ตลอดจนค่าเฉลี่ยผู้สำเร็จการศึกษาตามหลักสูตร ทั้งระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย อยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจ สูงกว่าเป้าหมาย อีกทั้งโรงเรียนได้จัดโครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม เพื่อให้ผู้เรียนมีลักษณะอันพึงประสงค์ผ่านเกณฑ์ มีความสามารถในการสื่อสาร มีความสามารถในกระบวนการคิด การแก้ปัญหา ทักษะการใช้ชีวิต และความสามารถในการใช้เทคโนโลยี จากการทดสอบสมรรถนะทางการเรียน ยังต่ำกว่าเป้าหมายที่กำหนดไว้ 2. ด้านอัจฉริยภาพของผู้เรียน สรุปผลจากโครงการแข่งขันทักษะทางวิชาการ ภายในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษที่มีกิจกรรมส่งเสริมด้านอัจฉริยภาพของผู้เรียนในด้านต่างๆ เช่นด้านกีฬา ด้านวิชาการ ด้านดนตรี ศิลปะและวิชาชีพ สัมฤทธิ์ผลสูงกว่าเป้าหมายทุกตัวชี้วัด ซึ่งเป็นที่น่าพอใจ 3. ด้านผู้เรียนมีความรัก ภาคภูมิใจในท้องถิ่น และความเป็นไทย โรงเรียนได้มีการดำเนินการจัดทำแบบสำรวจ การแต่งตัวตามวัฒนธรรมท้องถิ่น การเข้าร่วมกิจกรรมกับท้องถิ่นตามประเพณี ตลอดจนการใช้ภาษาไทยได้อย่างถูกต้อง ผู้เรียนมีความภาคภูมิใจ และนิยมไทย มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ ทั้งของท้องถิ่นและของไทย ซึ่งทางโรงเรียนได้มีการจัดกิจกรรมเสริมประสบการณ์ ให้กับผู้เรียนอยู่เป็นประจำ สรุปผลสูงกว่าเป้าหมายที่กำหนดไว้ทุกตัวชี้วัด 4. ผู้เรียนมีความรักชาติ ศาสตร์ กษัตริย์ และวัฒนธรรมไทย โรงเรียนมีการจัดทำแบบรายงาน การมาเรียนของนักเรียน แบบรายงานกิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา โครงการวันสำคัญของชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ รายงานการอบรมคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมอันพึงประสงค์ทุกๆวัน แบบสำรวจการเข้าร่วมกิจกรรมตามประเพณีท้องถิ่น และกิจกรรมวันสำคัญของโรงเรียน สรุปผลตามเป้าหมายพบว่าในปีการศึกษา 2557 ผู้เรียนมีการเข้าร่วมกิจกรรมสูงกว่าเป้าหมาย ทุกตัวชี้วัด 5. ด้านข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษามีคุณภาพ โรงเรียนมีการจัดทำแบบประเมินความพึงพอใจ ความต้องการ กิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์ในโรงเรียน แบบสำรวจจำนวนครูที่มีวุฒิปริญญาโท แบบสำรวจการไปอบรมเพื่อพัฒนาการเรียนการสอนของครู งานวิจัยเพื่อพัฒนาการสอน การเลื่อนวิทยาฐานะของครู ตลอดจนโครงการเยี่ยมบ้านนักเรียน ประชุมผู้ปกครอง แบบวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล แผนการจัดการการเรียนรู้ทุกรายวิชา งานวิจัยในชั้นเรียน สื่อ บัญชีลงเวลาปฏิบัติหน้าที่ บันทึกเวรประจำวัน บันทึกการลาราชการ การร่วมงานกับชุมชน หน่วยงาน โรงเรียนอยู่ในเขตพื้นที่ เทศบาลตำบลสวนกล้วย และที่ว่าการอำเภอ การศึกษาค้นคว้าและวิจัยอย่างสม่ำเสมอของครู การยึดวิถีตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การสร้างขวัญและกำลังใจ เช่นคำสั่งเลื่อนขั้นเงินเดือน การขอเครื่องราชอิสริยาภรณ์เป็นต้น จากผลการดำเนินการพบว่าสรุปผลสูงกว่าเป้าหมายทุกตัวชี้วัด 6. ด้านครูจัดการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิต โรงเรียนได้มีการจัดประชุมเชิงวิชาการ เพื่อให้ครูมีความรู้ความเข้าใจหลักสูตรสถานศึกษา การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้ จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ การใช้เทคนิคในการจัดการเรียนรู้ การใช้และพัฒนาสื่อการเรียนการสอนที่ทันสมัย จัดทำหรือพัฒนาแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกอย่างหลากหลาย การอบรมพัฒนาในด้านต่างๆ เพื่อผลสัมฤทธิ์ที่ดี และเกิดความสามารถในการเรียนรู้ตลอดชีวิตของผู้เรียน จากการดำเนินการพบว่ามีการเบี่ยงเบนไปจากเป้าหมายเล็กน้อย 7. ด้านครูนำสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษา และแหล่งเรียนรู้มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนได้มีการดำเนินการให้ครู และบุคลากรทางการศึกษาจัดทำสื่อต่างๆ ที่นำมาใช้ในการเรียนการสอน ทั้งเทคโนโลยี นวัตกรรม ครูและนักเรียนมีส่วนร่วมในการผลิตสื่อใช้ เพื่อการเรียนรู้ ตลอดจนการจัดหาแหล่งเรียนรู้ภายนอกสถานศึกษา เช่นการไปทัศนศึกษาดูงาน อย่างน้อยปีละ1 ครั้ง อีกทั้งยังจะทำบัญชีรายการสื่อ รายงานการใช้สื่อเป็นต้น จากผลการดำเนินการสรุปผลสูงกว่าเป้าหมายทุกตัวชี้วัด 8. สถานศึกษามีสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษา และแหล่งเรียนรู้ที่เพียงพอ สถานศึกษามีแหล่งเรียนรู้ภายในที่เพียงพอและหลากหลาย สรุปผลสูงกว่าเป้าหมายทุกตัวชี้วัด 9. มีกระบวนการนิเทศอย่างเป็นระบบและมีประสิทธิภาพ สถานศึกษามีการนิเทศจากภายนอก 6 ครั้ง การนิเทศภายใน 6 ครั้ง การนิเทศการเรียนการสอน การอบรมเชิงปฏิบัติการ การนิเทศฝ่ายต่างๆ การนิเทศกลุ่มสาระ การนิเทศครู การนิเทศเลื่อนวิทยาฐานะ การประกันคุณภาพการศึกษา และความพึงพอใจในระดับมากขึ้นไปของผู้รับการนิเทศ สรุปผลสูงกว่าเป้าหมายทุกตัวชี้วัด 10. สถานศึกษามีหลักสูตรที่สอดคล้องกับความต้องการของท้องถิ่น โรงเรียนมีการพัฒนาหลักสูตรที่สอดคล้องกับความต้องการของท้องถิ่น ผู้สำเร็จการศึกษาทั้งมัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย สามารถประกอบอาชีพอิสระในท้องถิ่นได้ ผู้เรียน ครู ผู้ปกครองและชุมชน มีความพึงพอใจ ตลอดจนการมีส่วนร่วมในการจัดทำหลักสูตรท้องถิ่นของคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้เรียนเกิดความรัก ความผูกพันและความภูมิใจ เป็นแบบอย่างที่ดีของชุมชน มีส่วนร่วมในการดูแล แก้ปัญหา และพัฒนาท้องถิ่นของตน สรุปผลเบี่ยงเบนไปจากเป้าหมายเล็กน้อย 11. สถานศึกษาและชุมชนได้ใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพและคุ้มค่า โรงเรียนได้มีการจัดทำโครงการ แผนงานในด้านการใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพและคุ้มค่า มีการปลูกจิตสำนึกในการอนุรักษ์พลังงาน ทั้งครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียน ผู้ปกครองและชุมชน การใช้จ่ายด้านสาธารณูปโภค เป็นไปตามงบประมาณที่กำหนด มีแบบการประเมินการใช้อย่างมีระบบ สรุปผลสูงกว่าเป้าหมายทุกตัวชี้วัด 12. สถานศึกษาและชุมชนนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิต สถานศึกษานำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการบริหารจัดการเรียนรู้ พร้อมทั้งส่งเสริมและถ่ายทอดความรู้ให้นักเรียน และผู้ปกครองนำไปใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน สรุปผลสูงกว่าเป้าหมายทุกตัวชี้วัด 13. สถานศึกษาและชุมชนนำหลักธรรมไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพชีวิต โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมเข้าค่ายปฏิบัติธรรม เพื่อส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม โดยให้ครู นักเรียน และผู้ปกครองเข้าร่วมกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง เช่นกิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ กิจกรรมเข้าค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรม และกิจกรรมอบรมคุณธรรมระหว่างครู และนักเรียนทุกสัปดาห์ สรุปผลสูงกว่าเป้าหมายทุกตัวชี้วัด 14. สถานศึกษามีการบริหารตามหลักธรรม สถานศึกษามีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรท้องถิ่น โดยชุมชนมีส่วนร่วมปรับปรุงหลักสูตรทุกกลุ่มสาระ อย่างน้อยปีละ1ครั้ง มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา สมาคมผู้ปกครอง ชมรมศิษย์เก่าอย่างน้อยปีละ2ครั้ง พัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา ครูได้รับรางวัล และเข้าร่วมโครงการต้นแบบของชุมชน ครูมีสื่อเทคโนโลยีแหล่งการเรียนรู้เพียงพอต่อความต้องการ การเข้าร่วมกิจกรรมประเพณีวัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่น จัดกิจกรรมรณรงค์ตามโครงการรัฐบาล และกระทรวงอย่างต่อเนื่อง ครูและนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ ในวันสำคัญตลอดปีการศึกษา ตลอดจนการบริการสถานที่ แหล่งเรียนรู้ วัสดุ อุปกรณ์ และบุคลากรของโรงเรียนแก่ชุมชนเป็นประจำ สรุปผลเบี่ยงเบนจากเป้าหมายเล็กน้อย